สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผม วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า One Pump Chump นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมก็คล้ายเกม One Punch Man นั่นเองนะครับไม่คล้ายแหละแต่ว่าใช่เลยนั่นเองนะครับแต่เป็นอีก multiverse หนึ่งหรือว่าอีกจักรวาลหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี้ยผมเป็นแนว light novel นั่นเองนะครับผมเลือก choice ตอบคำถามแล้วก็อัพด้านของค่าสติปัญญาการวางกลยุทธ์หรือพละกำลังของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งในโลกของ One Punch Man นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครหลักตอนนี้จะเป็นด้านของตัวละครทัตสึมากินั่นเองนะครับซึ่งในด้านของในเรื่อง One Punch Man ปกติมันก็ค่อนข้างที่จะมันแล้วก็อ่านสนุกอยู่แล้วใช่ไหมครับด้านของพลังที่มันเวอร์วังของไซตามะอะไรอย่างนี้ได้เองนะครับผมตัวเกมก็มีค่อนข้างที่จะในเรื่องสนใจอะไรอยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้จากที่ผมเล่นมาคร่าวๆเนี่ยด้านของในเรื่องก็ค่อนข้างที่จะอ่านแล้วก็น่าสนใจมากเลยนั่นเองนะครับผมถ้าทุกคนจำกันได้ในด้านของ One Punch Man จะมีตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครปีศาจ rank S ใช่ไหมหรือ rank ตัวอะไรไม่แน่ใจนั่นเองนะครับผมแต่ปีศาจตัวนี้เป็นด้านของตัวแส้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันชื่อว่า Monster Princess นั่นเองนะครับผมเป็นปีศาจที่มาใช้แส้ในการควบคุมจิตใจมนุษย์นั่นเองนะครับใครก็ตามที่ถูกแส้นี้ฟาดเนี่ยผมจะอยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอนั่นเองนะครับผมเธอสั่งอะไรพวกเขาจะทำตามนั่นเองนะครับด้วยความรักที่มีกับเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครนี้เลยครับผมจะมาทำให้เรากับทัตสึมากิเนี่ยตกหลุมหลงซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องราวภายในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมได้รับการแปลไทยจากคุณลีโอนั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณลีโอมากนั่นเองนะครับที่แปลเกมไทยแบบนี้ให้เราไม่ได้มาลองเล่นแล้วมาลองอ่านกันนั่นเองนะครับผมซึ่งการสนใจเรื่องของการเอาสนับสนุนเขาหรือว่าติดตามเรื่องของเกมอื่นที่เขาแปลไทยเนี่ยหรือชอบผลงานการแปลของเขาเนี่ยสามารถไปติดตามเรื่องของผลงานการแปลของเขาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเรื่องของรูปที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้า Discord เขาได้เลยนั่นเองนะครับหรือไม่ก็สนับสนุนเขาได้นั่นเองนะครับหรือถ้าใครชอบผลงานของเกมนี้นี่ครับผมก็สามารถไปติดตามด้านของผู้พัฒนาเกมได้นั่นเองนะครับผมเขาแปะด้านของเว็บปลาทองเอาไว้ให้นั่นเองนะครับก็สามารถไปติดตามด้านของเว็บของเขาได้นั่นเองนะครับสนับสนุนเขาได้หากชอบผลงานเกมนี้กันนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ อยู่นั่นเองครับผมเป็นเวอร์ชันที่อยู่ระหว่างพัฒนาอนาคตน่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งใครที่เล่นไปเรื่อยๆระหว่างเกมอาจจะมีด้านของบางฉากที่อาจต้องรอตัวเกมพัฒนาต่อไปนั่นเองนะครับก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยนะว่าตัวเกมอยู่ระหว่างพัฒนานั่นเองนะครับก็สามารถติดตามด้านของอัปเดตของตัวเกมได้นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วก็เล่าเรื่องของตัวเกมคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะว่าตัวเกมเป็นประมาณไหนเรื่องเกี่ยวกับตัวอะไรบ้างแล้วก็เรารับบทเป็นตัวอะไรนั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ฝากกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับงั้นพร้อมแล้วก็ไปรับชมวิดีโอกันเลยนะครับผม ซึ่งเริ่มเรื่องมานะครับเราจะบทเป็นตัวละครคนหนึ่งเป็นชื่อว่าฮัน ซึ่งเริ่มเรื่องมานะครับผมรับบทเป็นฮีโร่คนหนึ่งที่อยู่ในคลาส C นั่นเองนะครับผมอันดับที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับผมมีชื่อว่า Hunter นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะเป็นวันที่เขาลาดตระเวนตามปกตินั่นเองนะครับจนกระทั่งมาเจอกับเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเข้าให้นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น monster ระดับภัยพิบัติเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งมันยากมากที่ monster ระดับ rank C ของเราเนี่ยจัดการได้นั่นเองนะครับซึ่งเรามีด้านของ skill ที่แบบว่าด้านของการใช้สารเคมีนั่นเองนะครับผมแบบพวกว่าใช้สารเคมีผสมกันให้เกิดเป็นระเบิดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะ ซึ่งด้านของพวกสัตว์ประหลาดก็ดูถูกเราตามไปปกตินั่นเองนะครับเพราะเราเป็นฮีโร่ตอกต่อยประมาณนี้นั่นเองครับผมซึ่งเราก็เห็นมันดูถูกงั้นเราก็โชว์พลังไปนั่นเองโดยการเอาขวดสารเคมีระหว่างสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยรวมกันแล้วก็ปาใส่มันนี่เองเนี่ยทำให้เกิดระเบิดลูกใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราใส่พวก monster พวกนี้มันก็จะกระเด็นแล้วก็หายไปหรือไม่ก็จบชีวิตมันนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านของ monster ตัวนี้นี่ครับผมมันต่างออกไปเนี่ยเพราะมันเนี่ยกลับมาเดินชิลปกติเลยนั่นเองนะครับแบบนี่แกทำได้แค่นี้เองเหรอกระจอกชิบหายนี่ครับผมซึ่งระหว่างที่มันกำลังโจมตีใส่เรานั่นเองนะครับผมอยู่ภาพก็ตัดไปนะครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะจบชีวิตลงแล้วแหละแต่สุดท้ายคือก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเราลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่ามันหายไปแล้วเนี่ยพร้อมกับซากที่มันเป็นเศษเป็นชิ้นเล็กๆนั่นเองนะครับผมซึ่งพบกับชายคนหนึ่งที่เป็นคนหัวล้านเหมือนกับเขาต่อยไปเคียงหมัดเดียวก็กระเด็นหายไปเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนน่าจะเดากันได้ว่าตัวละครนี้คือใครนั่นเองนะครับซึ่งถ้าดูจากโดยรวมของแผ่นหลังเขาเนี่ยน่าจะเป็นไซตามะอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมแต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวละครเขานั่นเองนะครับ เวลาของตัวเกมก็อาจจะมีขึ้น error อะไรแบบนี้อยู่บ้างนั่นเองเนี่ยทุกคนกดคำว่าอันที่สองนั่นเองนะครับผม ไอ จี นอ นี้นี่เองนะครับผมอันที่สองอันนี้เนาะพอกดนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเล่นเกมได้ต่อได้เองนะครับอันนี้เป็นบั๊กของทางตัวเกมนั่นเองนะครับต้องรอตัวเกมแก้ก่อนนั่นเองนะครับผมถึงจะสามารถหายตรงนี้ไปได้นั่นเองครับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือกดอันที่สองปุ่มนี้ที่ผมกดเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราถามเขาว่าคุณเป็นใครน่ะคุณเป็นคนจัดการพวกนี้เหรอเขาจะบอกว่าเป็นแค่เออใช่แค่เป็นคนฮีโร่ธรรมดาคนหนึ่งที่เดินผ่านไปน่ะไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะแล้วเขาก็หายไปเลยนั่นเองเนี่ยตามสไตล์ไซตามะเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งพอเราลุกขึ้นได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็เจอกับทัตสึมากินั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็บังเอิญลงมาเจอเราพอดีเพราะเธอได้รับแจ้งเตือนว่ามีสัตว์ประหลาดเออมหึมาอยู่แถวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอลงมาปุ๊บเนี่ยก็เห็นเราคนเดียวพร้อมกับซากสัตว์ประหลาดที่มันหายไปนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็นึกว่าเราเนี่ยเป็นคนจัดการนั่นเองจากจากแบบว่ารูปตึกที่แบบโอ้โหเป็นรูเป็นเรื่องขนาดนี้นายเป็นคนต่อยมันหมัดเดียวกระจุยเลยอย่างนั้นเหรอทำให้เราได้รับความดีความชอบจากทัตสึมากิไปนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็รีบด่วนด้วยเนาะเพราะเธอยังมีด้านของอีกราชินีอีกองค์อีกองค์นึงที่มันแบบว่าบูชาอยู่ได้เองนะครับผมไอ้ที่สัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้มันมาตรงนี้ได้เพราะว่ามันมีด้านของเอ่อราชินีที่มันรับคำสั่งมาอีกทีนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านของทัตสึมากิเนี่ยก็เลยต้องไปจัดการอีกทีนึงนั่นเองนะครับนางก็เลยเห็นเรานึกว่าเราจัดการนางก็เลยรีบไปทันทีเลยนั่นเองเพื่อไปจัดการอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผม ซึ่งโดยที่เราพยายามจะแก้ตัวแล้วแต่เธอก็ไม่เชื่อเรานั่นเองนะครับส่วนทางเธอก็บอกเอ้ยเรื่องของนายแล้วกันฉันไปก่อนแล้วกันนะขอบคุณที่ช่วยแล้วเธอก็จากไปเลยนั่นเองครับ แล้วตัวเกมก็ได้มีด้านของ choice ให้เราเลือกขึ้นมานี่เองจะมีด้านของปัญญาแล้วก็ความเจ้าเสน่ห์นะครับผมแล้วก็ของพลังนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นด้านของพลังที่เรามีทั้งหมดสามอันเนาะเราต้องเลือก choice ว่าเราจะ up status อันไหนนี่นะครับผมจะเพิ่มด้านของปัญญาหรือความเจ้าเล่ห์ก็ได้หรือว่าจะเป็นด้านของพลังก็ได้ได้เองนะครับผม ปัญญาจะเพิ่มด้านของสติปัญญาของเราหรือว่าการเลือก choice ต่างๆเราจะมีด้านของสามารถคิดอะไรวิเคราะห์อะไรได้อย่างราบรื่นหรือเป็นคนที่ฉลาดมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเลือก choice นี้ก็คือจะเน้นด้านของปัญญาของเราให้ฉลาดขึ้นนั่นเองนะครับส่วนต่อมาด้านของเจ้าเล่ห์อันนี้ก็จะเป็นด้านของการแบบว่าวางกลยุทธ์หรือการที่แบบว่าใช้กลลวงอะไรต่างๆเพื่อเป็นการสังหารศัตรูหรือว่าใช้ไหวพริบต่างๆนั่นเองนะครับผม ส่วนที่สามในเรื่องของพลังหรือพละกำลังร่างกายอะไรอย่างนี้เองนะครับผมจะเน้นแบบว่าร่างกายแข็งแรงมีพลังโจมตีที่มากขึ้นอะไรอย่างนี้เองนะครับผมซึ่งสายนี้ทุกคนต้องเลือกดีว่าจะอัพ status อันไหนนั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างทางที่เราจะกลับบ้านไปได้เองนะครับผมเพราะเราเริ่มที่ไม่ไหวแล้วจากการสู้กับสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมเราก็มาเจอเข้ากับ Monster Princess นั่นเองนะครับผมราชินีที่มารับใช้อยู่นั่นเองนะครับผม สรุปตรงนี้ผมอาจจะขึ้นให้เต็มตัวไม่ได้นั่นเองเพราะนางใส่ชุดที่แบบว่าเซ็กซี่เกินไปที่ผมจะโชว์ให้ดูได้นั่นเองนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ สั้นๆเลยก็คือเธอเนี่ยมาสู้กับเรานั่นเองเพราะเห็นว่าเอ่อด้านของลูกสมุนของเธอเนี่ยถูกจัดการไปด้วยด้วยตัวของนายเองสินะนางเลยอยากจะแบบขอดูซิว่าพลังของนายเนี่ยมีมากแค่ไหนกันเชียวเนี่ยผมนางก็เลยเอาแส้ฟาดเรารัวฟาดเรารัวนั่นเองครับผมซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของเธอนั่นเองไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยเธอพยายามที่จะเอ่อให้เราโชว์พลังให้เธอเห็นหรือว่าเรามีความต้านทานที่แข็งแรงนั่นเองนะครับเลยไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจเธอได้แบบทันทีนั่นเองนะครับผม ซึ่งระหว่างสู้กันไปนะเธอก็นึกว่าเราเนี่ยแบบว่าไม่ยอมโชว์พลังจริงสักทีเนี่ยผมเธอเลยบอกเอ๊ะถ้าวิธีการฟาดแส้ไม่ได้ผลแล้วก็งั้นฉันจะลองอีกวิธีนึงแล้วกันนางก็เลยทำการมาบุบๆให้เรานั่นเองเนี่ยผมเพื่อเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยใช้พลังจริงออกมาให้เธอได้เห็นนั่นเองนะครับผมก็เป็นฉากหน้าของฉากเฮดขึ้นมาทันทีนั่นเองนะครับซึ่งระหว่างที่เรากำลังเอ่อเธอกำลังมุบๆให้เราเนี่ยผมทัตสึมากิก็โผล่มาพอดีนั่นเองเนี่ยเพื่อมาจัดการเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งทัตสึมากิก็เห็นว่าเอ้ยนี่พวกนายกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ยอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ทำให้ทั้งสองคนนะครับเกิดการปะทะขึ้นมาทันทีนั่นเองนะระหว่างระหว่างราชาปีศาจคนนี้กับทัตสึมากินั่นเองนะครับผมซึ่งกับการที่เราโดนนางฟาดปล่อยแล้วก็โดนนางมุบๆให้เราอีกเนี่ยทำให้เรารู้สึกมึนงงแล้วก็แบบสภาพจิตใจไม่ค่อยมั่นคงเนี่ยครับผมทำให้เราเซเซไปมาไปอยู่ท่ามกลางระหว่างสองคนพอดีนั่นเองนะครับผมแล้วก็เผลอเอนตัวเข้าไปโดนทัตสึมากิด้วยทัตสึมากิก็เลยแบบเอ้ยนายเข้ามาขวางฉันทำไมเนี่ยทำให้ด้านของราชินีเนี่ยมีโอกาสสวนทัตสึมากิได้นั่นเองนะครับผมทำให้ทัตสึมากิถูกแส้ฟาดไปทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมแต่เธอรู้สึกโมโหมากที่โดนไอ้เอ่อไอ้ปีศาจ monster ชั้นต่ำพวกเนี้ยมันมาฟาดใส่เธอนั่นเองเธอปล่อยพลังเต็มที่ใส่มันเลยนั่นเองนะครับผม ทำให้มันกระเด็นหายไปเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็ได้ขอบคุณเธอไปนะขอบคุณที่ช่วยนะอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าด้านของไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยมันก็ลุกขึ้นมาพอดีระหว่างที่เรากำลังคุยกันอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็ได้หายตัวไปและทิ้งท้ายคำพูดไว้ว่าฉันจะขอสาปคำสาปสุดท้ายไว้กับพวกนายทั้งสองคนแล้วกันนะเหมือนมันจะไล่คำสาปอะไรบางอย่างใส่ด้านของเอ่อแส้ของนางนั่นเองนะครับผมพร้อมกับพูดคำพูดเบาๆด้านของคำสาปออกมาแล้วมันก็หายไปนั่นเองนะครับผมสรุปสั้นๆก็คือคำสาปที่นางให้มาคือคำสาปที่เราไม่สามารถที่จะทำยังจุดสูงสุดของความสุขของเราได้นั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะชักวู่หรือว่าทำการเกี่ยวเบ็ดตัวเองหรืออะไรผมเราไม่สามารถไปถึงจุดไคลแม็กซ์ของสิ่งที่เราทำได้นั่นเองนะครับผมเรารู้สึกมันจะรู้สึกแบบว่างี่ตลอดเวลานั่นเองครับปกติถ้าเราทำการผ่อนคลายตัวเองหรือทำเรื่องที่เราเอ่อทำทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมแบบชักวู่อะไรเงี้ยแบบเต็มที่สุดปุ๊บเนี่ยเราก็จะปลดปล่อยแล้วก็คลายความสุขออกมาใช่ไหมครับแต่ด้านของคำสาปของเธอเนี่ยคือทำให้เราไม่สามารถที่จะคลายความสุขนั้นออกมาได้นั่นเองนะครับผมก็คือแบบว่าเรารู้สึกงี่ตลอดเวลาไม่สามารถที่จะคลายความเครียดได้ว่าเราจะชักวู่ไปกี่ครั้งหรือจะทำการช่วยตัวเองไปเท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับผมเราจะไม่สามารถไปถึงจุดไคลแม็กซ์ได้นั่นเองนะครับเราต้องกดกดกักเก็บความงี่อย่างนั้นไปตลอดทั้งชีวิตเลยนั่นเองนะครับผมจนกว่าเราทั้งคู่เนี่ยจะมา เออมีอะไรด้วยกันนั่นเองนะครับผมเหมือนมันเชื่อมเฉพาะเราสองคนเอ่อระหว่างร่างของตัวละครเรากับทัตสึมากิเชื่อมกันนั่นเองนะถ้าสองคนเนี่ยไม่มีอะไรด้วยกันแล้วก็ความสุขนี้ก็จะไม่หายไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งนางก็ทิ้งท้ายของคำสาปนั้นไว้แล้วก็หายตัวไปนั่นเองนะครับผมซึ่งทัตสึมากิกับตัวละครเราก็ไม่คิดว่าสิ่งนั้นจะเป็นความจริงหรอกเนาะทั้งสองคนก็เลยเลือกที่จะกลับกันไปนั่นเองนะครับจะย้ายกันกลับบ้านตามปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งพอร่างผ่านมาอีกวันหนึ่งเนี่ยผมเราก็ทำภารกิจของเราไปปกตินั่นเองนะครับผมทำภารกิจฮีโร่ประจำสัปดาห์ไปเรื่อยๆนั่นเองเพื่อหาเลี้ยงชีพของเราแล้วก็เก็บแต้มของเอ่อการเก็บชั้นของฮีโร่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมจนกระทั่งพอตกเย็นเนี่ยครับผมก็มีได้ของจดหมายของจากสมาคมฮีโร่ส่งเข้ามานั่นเองนะจากเหตุการณ์ที่เราได้ปราบ monster มหึมาที่ไม่ใช่ฝีมือของเรานั่นเองนะครับผมเราก็ได้รับเลื่อนขั้นจากเป็นฮีโร่ระดับ C อันดับที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนี้มาเป็นอันดับ C อันดับที่สองแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้เงินมา สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ที่สามารถที่จะอยู่ได้ในบ้านเช่าแห่งนี้ไปอีกหลายปีนั่นเองฮะน่าจะประมาณไปปีนึงละมั้งนี่ครับผมประมาณนั้น ซึ่งเราก็รู้สึกแบบว่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราทำด้วยตัวเองแต่เป็นคนที่คนอื่นเขาทำมาแล้วก็เราก็รับความดีความชอบไปนั่นเองนะครับแต่เราก็ตั้งเป้าไว้แล้วแหละว่าเราจะแบบตั้งมาตั้งเป้าที่แบบว่าจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นให้สอให้เหมาะสมกับคู่ควรกับสิ่งที่เราเนี่ยได้มานั่นเองนะครับผมแม้ว่ามันจะไม่ใช่ฝีมือเราแต่เราจะพยายามทำให้สิ่งเนี้ยให้เป็นฝีมือเราให้ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งคืนนี้แหละครับผมเราก็ทำการกิจวัตรประจำวันโดยการเปิดเว็บแล้วก็ทำการชักวู่ไปนั่นเองนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยเราทำไปเราก็รู้สึกไม่ happy เท่าไหร่นั่นเองครับคือมันไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์นั่นเองนะครับสุดท้ายเราก็นอนหลับไป ทำให้วันนี้รู้สึกแปลกๆรู้สึกกังวลมากกับสิ่งที่แบบคำสาปนั้นมันเกิดขึ้นที่ผู้หญิงคนนั้นไล่มาเป็นความจริงหรือเปล่านั่นเองครับผมตอนเช้ามาเนี่ยเขาก็ยังคงแข็งโป๊กเหมือนเดิมนั่นเองครับเขาเลยตัดสินใจเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็ชักวู่ต่อนั่นเองแต่ก็ยังไม่หายเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมจนถึงเวลาที่เขาต้องออกไปทำเอ่อภารกิจตรวจตราตามปกตินั่นเองนะครับผมจนเขาไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเออคุณฮีโร่คะช่วยฉันยกของนี้ขึ้นรถให้หน่อยได้ไหมนะครับซึ่งเราก็เป็นฮีโร่เนาะเราก็เลยที่จะไปช่วยเขายกของนั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างที่เรายกของด้วยกันเนี่ยเธอก็มาแอบชิดชนกันบ้างได้กลิ่นอายของเธอบ้างอะไรอย่างนี้เองนะครับผมซึ่งเธอก็สังเกตเห็นกางเกงของเราเนี่ยแบบว่ามันแข็งโป๊กเลยนะคุณมีอะไรในกางเกงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็อ้างว่าเป็นสารเคมีอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นขวดวิทยาศาสตร์ของการปราบพวก monster ของผมเองนั่นแหละเป็นของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรของอาวุธประจำฮีโร่อะไรอย่างนี้เองนะครับผมซึ่งเราก็กบกวนได้ไม่นานเราก็เลยที่ขอตัวกลับไปก่อนแล้วกันนะอะไรอย่างนี้เองนะครับผมแล้วเลือกที่จะกลับบ้านไปนั่นเองนะครับผมพอเรากลับบ้านไปแล้วก็เปิดทีวีดูนั่นเองแล้วก็เจอกับทัตสึมากิในทีวีเหมือนกันที่กำลังปราบด้านของเอ่อพวกปีศาจอยู่นั่นเองครับผมซึ่งเธอก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างจะเอ่อเขินอายอะไรบางอย่างเนี่ยครับผมการโจมตีกับปีศาจของเธอเนี่ยก็รู้สึกไขว้เขวเธอทำตัวแบบขาด้านของขาของเธอค่อยจะนีบชิดยิงแบบไม่ตรงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแบบลังเลอะไรต่างๆเหมือนเธอกำลังมีอารมณ์เขินอายอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งเราก็เดาได้ว่าเธอน่าจะเป็นอาการเดียวกับเราแง่ๆเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งเธอก็รีบจัดการปีศาจแล้วก็อยู่ๆก็โผล่มาที่บ้านเราเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็พยายามจะคุยกับเธอว่าเออเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้อาจจะเป็นคำสาปที่ไอ้ผู้หญิงคนที่เป็นราชินีคนนั้นน่ะสาปเราก็ได้นะบางทีอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้สถานการณ์นี้นะฉันเดาว่าเราจะต้องทำอะไรบางอย่างด้วยกันเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้นะอะไรอย่างนี้นั่นเองเนี่ยแต่ด้านของทัตสึมากิเนี่ยไม่เชื่อนะว่าแบบสิ่งนี้มันจะช่วยได้จริงเหรอนั่นมันต้องเป็นต้องเรื่องหลอกเด็กแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยเธอไม่เชื่อที่เราพูดเธอก็เลยเลือกที่จะวาร์ปหนีออกไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็ทำการลาดตระเวนปราบปีศาจไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมจนเวลาเนี่ยผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนั่นเองนะครับผมเราก็มารับด้านของเอ่อเงินรางวัลที่เราได้รับจากคราวที่แล้วจากด้านของสมาคมเนาะเราก็มาที่ด้านของสมาคมแล้วก็รับเงินออกไปนั่นเองนะครับระหว่างที่เรากำลังจะออกจากเอ่อสมาคมแล้วก็กลับไปที่บ้านนั่นเองนะครับผมเราก็มาเจอด้านของทัตสึมากิอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งทัตสึมากิเนี่ยก็บอกว่าเออฉันไม่คิดดูแล้วแหละเรื่องจากที่นายพูดเนี่ยฉันว่าเราไปคุยกันในห้องของฉันก่อนดีกว่านะอะไรอย่างนี้นี่เองนะครับผมเธอก็เลยเลือกที่จะให้เราไปที่ห้องนั่นเองนะครับผมแบบชวนเราเข้าไปที่ห้องนั่นแหละนะครับผมซึ่งห้องของเธอคือห้าศูนย์สองนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรกเราก็เอ้ยนี่คุณคิดแล้วใช่ไหมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญน่ะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเธอก็เชื่อนั่นเองเนี่ยเพราะว่าเธอก็บอกว่าเธอลองพยายามทำทุกอย่างแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดไคลแม็กซ์ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเธออยากจะมาช่วยกันแก้ปัญหาระหว่างเรานั่นเองนะครับผมเลยให้เลือกที่จะไปห้องของเธอนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็ทำการบินไปห้องของเธอแหละส่วนเราก็ต้องขึ้นลิฟต์นั่นเองนะครับ ซึ่งระหว่างนี้ก็จะเป็นการคุยกันของระหว่างเราสองคนนั่นเองนะครับผมสั้นๆก็ประมาณว่าทัตสึมากิเนี่ยก็จะยอมให้เราเนี่ยมามีอะไรกับเธอและเธอก็จะยอมให้เรามีอะไรกับเรานั่นเองนะครับผมเธอจะทำการชักพู่ให้เรานั่นเองนะครับส่วนเราก็ทำการเกี่ยวเบ็ดให้เธอประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมเพื่อทดสอบดูว่าสิ่งนี้จะสามารถช่วยเราผ่อนคลายของจุดไคลแม็กซ์ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมตรงนี้บอกว่าข้ามไปแล้วกันเนาะ พอเราทั้งคู่ช่วยกันเสร็จเนี่ยครับผมทั้งคู่ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสบายใจกันทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งทางทัตสึมากิก็บอกว่าไว้คราวหน้าเรามาฝึกกันมากกว่านี้แล้วกันเนาะยังไงนายก็เบามือกับฉันหน่อยแล้วกันนะตรงนั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะเบาบางมากเลยยังไงครั้งหน้าก็ระวังด้วยนะอะไรอย่างนี้นี่เองซึ่งเราก็รู้สึกดีใจมากเพราะเธอบอกว่าครั้งหน้าก็เบามือด้วยแปลว่าต้องมีครั้งหน้าอีกแน่นอนนั่นเองนะครับผม ซึ่งพอเราจากห้องทัตสึมากิมานั่นเองเราก็เจอกับสาวคนหนึ่งอย่างที่ทุกคนรู้จักกันนั่นก็คือฟุบุกินั่นเองนะครับผมเป็นน้องสาวของทัตสึมากินั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเข้ามาถามเราเนี่ยว่าแบบเอ้ยนี่คุณออกมาจากห้องพี่สาวของฉันเหรอไม่น่าจะเป็นไปได้นะพี่สาวฉันไม่เคยที่จะชวนใครเข้าไปในห้องส่วนตัวของเธอเลยนะโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยนี่คุณแอบเข้าไปขโมยของหรือทำอะไรหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็มี choice เลือกประมาณสอง choice แล้วมั้งผมก็ไม่รู้จะเลือกอะไรนี่นะครับเลือก choice ที่แบบว่าเออจริงๆแล้วทัตสึมากิชวนผมเข้าไปเนี่ยเออไม่ได้มีทำเรื่องอะไรไม่ดีหรอกอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอจริงอย่างนั้นเหรอพี่สาวฉันนี่จะชวนผู้ชายอย่างคุณเข้าไปมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยนะอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมเราก็ทำตัวไม่ถูกนี่เองนะจนก็ต้องมี choice ขึ้นว่าเราควรเอองั้นเธอก็ลองไปถามทัตสึมากิดูเอาเองสิเรื่องอันที่สองคือนั่นมันเออเกี่ยวกับฮีโร่บางอย่างที่เราทำด้วยกันนะนะเออไปเกี่ยวกับเรื่องงานของฮีโร่น่ะไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมเราจะกลบเกลื่อนด้านของเรื่องทัตสึมากิยังไงนั่นเองเพราะทัตสึกิบอกไว้แล้วนะว่าเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนนั่นเองนะครับผมอย่าให้ใครรู้เนาะเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ เออ sensitive มากนั่นเองนะครับผมและเธอก็ไม่อยากจะไปปรึกษากับใครด้วยเพราะเป็นเรื่องที่แบบว่า <laughs> นั่นเลยครับผมเรื่องอย่างว่านั่นเองนะครับผมเธอต้องปรึกษากับเราแค่สองคนนั่นเองนะครับผมเธอไม่อยากให้ใครรู้และถ้าแบบคนอื่นรู้เข้าเนี่ยมันอาจจะมีด้านของเออเขาเรียกว่าอะไรนะคนภายนอกหรือว่าด้านของสื่อออกมาทำให้เธอดูไม่ดีได้เพราะเธอคือฮีโร่ระดับ S อันดับที่สองนั่นเองนะครับผมไม่อยากที่จะให้ข่าวอื้อฉาวออกไปนั่นเองนะครับผมเราจะต้องเก็บความลับนี้เอาไว้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราบันดันโป๊เชะเจอน้องสาวของเธอเข้าให้นั่นเองนะครับก็คือฟูบุกินั่นเองเราจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงบ้างก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองนะครับผมบางทีเราอาจจะได้ทั้งพี่สาวน้องสาวเลยก็ได้นั่นเองนะครับผมโอเคตัวเกมก็เป็นเข้ามานี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมตัวเกมจะเป็นยังไงต่อเรื่องราวตัวเกมจะเป็นยังไงบ้างก็ลองเล่นดูเอาเองแล้วกันนั่นเองเลยครับแล้วของตัวเกมก็มีเสียงทั้งของคนค้างทั้งของฉากเฮดด้วยนะตัวเกมไม่ได้เงียบนั่นเองนะครับผมด้านของฉากเฮดก็มีด้านของเสียงทัตสึมากิอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ลองไปฟังดูกันเองได้นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เนาะและตัวเกมนี้เนี่ยเป็นไฟล์ เอ พี เค ด้วยนั่นเองนะครับที่คุณลีโอเนี่ยเขาทำเอาไว้เนาะเป็นไฟล์ เอ พี เค ที่ติดตั้งได้เลยสำหรับบนมือถือนั่นเองนะครับผมไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเสริมเลยนะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับใครอยากลองเล่นตัวเกมนี้นะครับผมโหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้ที่ประมาณ สามร้อย เมกนั่นเองนะครับผมและหากใครชอบวิดีโอเกมนี้นะครับผมเล่นแล้วสนุกอ่านแล้วในเรื่องชอบเกมนี้กันนะครับผมก็ฝากกดกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมผมจะนำเกมวิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ลองเล่นอีกนั่นเองนะครับถ้าหากชอบวิดีโอแบบนี้กันเนาะหรือชอบแนวเกมแบบนี้นะครับผมโอเคไว้เจอใหม่เกมหน้าแล้วกันหากชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรเป็นอะไรต่อไปเนี่ยให้ตามรับชมได้เลยไว้เจอใหม่เกมหน้าสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู่อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป